สวัสดีครับน้องชาย
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างเกมบนเวทีวันนี้น้อง
ก็เหนื่อยครับซ้อมมาไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ครับ
มันเป็นยังไงเกมบนเวที มันยากง่ายตรงไหนบ้างน้อง
ก็พะวงน้องเขาตัวใหญ่เนี่ยครับ
น้ำหนักที่เขา เราต่อให้เขา1 ปอนด์
ใช่ครับ
ก็ดูเหมือนจะไม่มีผลเลย
ไม่มีผลเลยครับ
แต่ช่วงแรกก็ถือว่าอึดอัดพอสมควรแล้วน้อง
ครับ
อึดอัดอาวุธไหนของคิวทองบ้างครับ
ก็ลูก ฝีมือลูกเตะขวาเขาเตะหนักใช้ได้ครับ
แล้วพูดถึงจังหวะที่เราได้นับหน่อยจังหวะนั้นเราตั้งใจไหมเห็นจุดโหว่หรือว่าจุดอ่อนอะไรครับ
เขาพะวงด้วยครับผมก็เลยจังหวะพอดีเลยฟันศอกซ้าย
รอพอดีแล้ว แต่พอหลังจากสถานการณ์ที่ได้นับไปแล้วเกมของเราก็ง่ายขึ้นเลย
ง่ายขึ้นนะครับ
เป็นไงมาชกในรายการศึก RWS ครั้งแรกใช่ไหมน้อง
ครั้งแรกก็ดีใจครับ
เป็นไงบ้าง
ดีใจครับได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆ3 ยกนี้ด้วยครับ
เป็นไงบรรยากาศแสงสีเสียงครับ
ก็สนุกตื่นเต้นครับ
แล้วเรื่องกติกาการออกอาวุธอะมัน แตกต่างกับ muaythai 5 ยกไงครับ
ก็แตกต่างครับเพราะว่า3 ยกนี้ต้องออกอาวุธตลอดเพราะว่ามีคะแนนทุกยกนี่ครับ
มันก็คนละอย่างนะดีคนละแบบแล้วเราชอบไหมในกติกานี้
ก็ชอบครับชอบอยู่ครับ
ใน อนาคตต่อไปจะได้เห็นมาเฉิดฉายอีกไหม
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากมาต่อยอีกครับ
เป็นไงโดยรวมพอใจผลงานวันนี้ไหมน้อง
ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ
ตรงไหนเลยที่เราไม่พอใจ
ก็ลูกหนีเยอะหนี ออกอาวุธไม่ค่อยเต็มที่เลยครับซ้อมมาก็ ซ้อมประมาณอาทิตย์กว่านี้ก็
หมอซ้อมประมาณที่กว่ารู้ตัวไม่กี่วันนะแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งเลย
ครับ ครับก็พอใจระดับหนึ่งครับ
กี่ไฟต์แล้วน้องก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่แพ้ใคร
ก็ไฟต์นี้ไฟต์ที่3ครับก่อนหน้านั้นแพ้กุมารดอยไฟต์เดียวจากนั้นก็ชนะ5ไฟต์ครับ
ไฟต์ที่ 3 ชนะไฟต์ใน9ใน8ไฟต์หรือ9ไฟต์8ไหม
9ครับ
8 9ไฟต์แพ้ไฟต์เดียวประมาณดอย
ไฟต์เดียวครับ
เป็นไงความมั่นใจเราตอนนี้สภาพร่างกายครับ
ก็โอเคครับร่างกายก็เต็มร้อยทุกไฟต์ครับ
แล้วน้ำหนักพิกัดน้องน้ำหนักนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็พอดีครับ
118 ปอนด์
ครับ
เราเห็นว่าเราทำต่ำอีกก็ 115ยังได้
ก็ 115ได้ครับ
แล้วตอนนี้ใครจะไปชกกับน้องอ่ะ หรือว่าแล้วแต่โปรโมเตอร์เลยจัด
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับต่อยหมดครับเต็มที่ทุกไฟต์
เราเจอใครเรา ก็พร้อมหมด วันนี้มีอาชีพจากเสียวุฒิไหมหรือว่าจากใครไหมน้อง
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะไม่มี
ถ้าเดี๋ยวเข้าไปดูผู้ใหญ่อีกทีนึง
ครับ
อ่ะวันนี้ ทำสำเร็จและโชว์ฟอร์มสวยงามเลยอยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับ FC ทั่วประเทศที่ติดตามเชียร์วันนี้หน่อยน้อง
ก็ ฝากขอบคุณ FC แล้วก็แฟนคลับปังตอทั่วประเทศครับวันนี้ทำสำเร็จแล้วครับขอบคุณครับ
โอเคครับน้องยินดีตามชัยชนะวันนี้ครับผม